ไม่มีหลักฐานที่แสดงถึงความเป็นคนไทยไม่มี ไม่มีโทรศัพท์แล้วก็ ลักษณะของ
ตามตามกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ครับตามเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้จะพาเข้าพบหลังจากนี้ก็จะเข้าไปที่
เขาไปดูนะเราไปยืนยันนะว่าว่าว่าใช่ ใช่คนบ้านลิเซไหมใช่คนฝั่งนี้ไหม มันลื่นเพราะไอ้นี่ ไอ้สนนี่แหละ
รูปนั้นครับ อันนี้ไม่ใช่ที่
ว่าคุณจะลื่นเพราะไม่
ลื่นนะพี่ ลื่นเลยครับ ครับไม่ไกลไม่ไกล
ต้องไป อ๋ออ๋อ บ้านเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาเห็นยัง มีมีลูกบ้านบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
แน่ใจยืนยัน
ครับดีเซเนาะ
เพราะเพราะเพราะมันมันกำลังจะเดินไปเนี่ย
มันคว่ำหน้าอยู่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยนะดูเลย
เดี๋ยวตอนหมอเข้ามาตรวจอ่ะเห็นหน้าหมด
อืม
หายมาในหมวกยังกับเขาเรียกหมาไล่เลน
แค่ไขตัวเลขเป็นเก้า
เอาธรรมชาติเลยเนาะ
ยิงให้เลยนะ เยอะไหมไม่ยาว เดี๋ยวให้คนยิงเข้าไปเลยนะ
เราตู้มีอาวุธมาด้วยในเมื่อถ้ามีอาวุธมาด้วยเนี่ยเราก็จำเป็นต้องต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาด นะเพราะว่า ความเคลื่อนไหวของกระบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพ